สวัสดีครับผมพบกับตาหนุ่มอีกแล้วนะครับในช่อง Tanum Channel นะครับผมอ่าวันนี้เลิกงานแล้วนะครับผมก็เป็นเวลา เอ่อห้าโมงกว่าแล้วนะครับผมเลิกงานแล้วนะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่ นาทีนะครับวันนี้เป็นวันอังคารนะ ก็เลิกงานก็อยู่หน้าเหมือนเดิมครับผมไม่ได้ไปไหนนะมานั่งรีวิวสินค้ามานั่งทำงานเกี่ยวกับงานโซลาร์เซลล์นะครับผมเนาะแล้วก็มาทำบ่อปลาผมนะครับอ่าวันนี้นะครับพอดีผมได้ของมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับผม คือสั่งซื้อจัดซื้อมาจากนะคือซื้อมาจากไทยวัสดุนะครับ วันนี้นะครับ เอ่อพอดีว่าปั๊มน้ำตัวน้อยๆผมที่เคยรีวิวเอาไว้แล้วนะครับตัวนั้นจะเป็น สิบสองโวลต์นะครับเป็นปั๊มน้ำ ดี ซี นะ นะครับ ตัวนั้นอ่ะไหม้ไปแล้วนะครับ ม่องเท่งไปแล้วนะครับก็เลย หาวิธีนะครับซื้อปั๊มใหม่มานะครับเป็น ไฟ เอ ซี นะครับคราวนี้นะเป็นไฟบ้านนี่แหละครับสองร้อยยี่สิบนะ นะครับอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับของก็ได้มาแล้วนะครับไปซื้อมาแล้วจัดมาเรียบร้อยนะครับอ่า เดี๋ยววันนี้นะครับให้เพื่อนเดานะครับว่าผมได้มาในราคาเท่าไหร่นะครับผม ตัวนี้นะครับผมซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ตัวนี้นะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะอาจจะเป็นของเขาอาจจะเอ่อ โละนะครับอาจจะเป็นโละสต็อกเขานะครับหรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับพอดีว่าผมเห็นราคามันถูกนะครับก็เลยลองซื้อมา ดูนะครับก็เลยได้ของมาแล้วนะครับเป็นยี่ห้อนี้นะครับผม อ่านะครับนี่นะครับ เป็นยี่ห้อกาเทนหรือเปล่าครับกราเดนกาเทนหรือเปล่านะครับ อ่านี่นะครับ เป็นยี่ห้อกาเทนนะครับผมยี่ห้อกาเทนตัวนี้นะครับ ยี่สิบสองวัตต์นะครับเป็น ปั๊มนะครับ ปั๊มน้ำพุมันเขียนนะครับกาเทนนะครับอ่านี่นะครับตัวกล่องนะครับมันก็จะเป็นโมเดลนะ เอช เจ หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่ง นะครับผม มันจะ voltage นะครับสองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์ห้าสิบเฮิรตซ์นะครับ ก็มันกินกำลังอยู่ที่ยี่สิบสองวัตต์นะแล้วก็ H-Max นะครับ หนึ่งจุดหก เมตรนะครับหมายถึงว่า ปั๊มตัวนี้นะครับส่งได้สูงสุด หนึ่งจุดหก เมตรนะครับแล้วก็ ปั๊มน้ำได้ หนึ่งพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับตัวนี้นะครับ หนึ่งพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็น้ำหนักนะครับเป็น ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมนะครับ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมนะครับอันนี้ก็จะเป็นกราฟนะครับ เนี่ยนะ เป็นกราฟนะครับอ่านะครับก็กินไฟอยู่ที่ยี่สิบสองวัตต์นะ เป็นปั๊มตัวเล็กๆนะครับผมอ่านะครับก็จะมีรายละเอียดนะครับ ก็จะมี part name นะครับ ตัวที่หนึ่งก็เป็น back convert นะครับ back convert motor นะครับ โรเตอร์ ซีลนะครับฟิลเตอร์นะครับผมมันก็จะบอกตาม part นะมันจะมีหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขสี่นะครับประมาณนี้นะครับผม เนาะ มันก็จะบอกว่าปั๊มน้ำพุยี่สิบสองวัตต์สีดำนะครับ KARTEN นะครับผมเป็นรุ่น เอช เจ หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่ง นะครับผมเนาะมันก็จะบอกว่าวิธีการใช้นะครับผมใช้จุ่มลงน้ำเพื่อสูบน้ำนะครับผมอันนี้ผมยังไม่เคยลองนะตัวปั๊มจุ่มของ ในบ่อปลานะครับวันนี้ก็เลยไปจัดมานะครับเนื่องจากบ่อไอเนื่องจากปั๊มตัวเดิมผมมัน ควันมันขึ้นนะครับมันเสียนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับผมอ่ะปั๊มตัวนี้น้อยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะลองให้ดูด้วยนะครับ นี่นะครับภายในกล่องนะครับก็จะมีตัวสินค้านะ นี่นะครับตัวสินค้าก็เท่าฝ่ามือผมนะครับประมาณเล็กประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผมประมาณนี้นะครับ ในกล่องนะครับในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับเหมือนเดิม นะครับซื้อของมาก็ต้องมีคู่มือนะครับผม เป็นคู่มือเป็น part ต่างๆนะครับ นี่นะฮะเป็น part ผมไม่รู้มันมีอะไรหรือเปล่านะถ้าเสียก็ทิ้งเลยนะครับมันราคาถูกเนาะ นะแล้วก็ในกล่องก็จะมี นะครับมีท่อน้ำออกนะ ท่อน้ำออกนะครับผมไม่ชัวร์ว่าขนาดเท่าไหร่นะไอ้ท่อน้ำออกเนี่ยนะครับ นะมันเขียนเป็นเบอร์ห้าแล้วกันเบอร์ห้านี่ ไม่ได้บอกนะครับ นี่นะครับเป็นไหนนี่ครับ ไหนนี่นะครับดูน้ำเข้าทางนี้นะแล้วก็ ปั่นแล้วก็พ่นขึ้นข้างบนนะครับอันนี้คือตีนตุ๊กแกนะเอาไว้ใส่ตีนตรงนี้นะครับติดติดตรงนี้นะครับเป็นยางนะครับยางตีนตุ๊กแกเอาไว้ดูดกับกระจกนะครับตัวนี้นะ นะครับผม นะ อ่าเดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกันครับอ่าเก็บไว้ก่อนนะ คู่มือคู่มือเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปอ่านนะอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวปั๊มนะครับผมตัวปั๊มนะครับ มันก็จะบอกว่ารุ่นนะครับ เอช เจ หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่ง นะครับสองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์ห้าสิบเฮิร์ตซ์ยี่สิบสองวัตต์นะครับ ก็ ปั๊มน้ำได้สูงสุดนะครับ หนึ่งจุดหกหก เมตรนะครับ คิว แม็กซ์ นะครับ เป็นพันลิตรต่อชั่วโมงนะครับเป็น ไอ พี เอ็กซ์ แปด นะครับผม เนาะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับปั๊มก็ เป็นตัวเล็กๆนะครับผมพลาสติกก็โอเคครับเป็นพลาสติกแข็งนะแล้วก็มีไฟ นี้นะครับปลั๊กไฟธรรมดานะ สายไฟที่ให้มาก็น่าจะประมาณสัก เมตรนะครับประมาณเมตรหนึ่งนะฮะน่าจะได้อยู่เมตรหนึ่งนะครับสายไฟ ประมาณเมตรหนึ่งนะครับสายไฟเนาะ อันนี้คือ อันนี้สายไฟเข้านะ อันนี้คือปั๊มแบบจุ่มนะครับผม แกะไม่ได้นะครับแกะหัวไม่ได้นะ ผมพยายามจะแกะแกะไม่ออกนะครับผม อันนี้จะเป็นใบพัดแบบน่าจะเป็นใบพัดแบบธรรมดานะครับแกนพวกน่าจะเป็นแกนพลาสติกนะครับไม่ใช่แกนแบบเซรามงเซรามิกอะไรนะเหมือนปั๊มพวกปั๊มโซบงโซโบนะครับอันนี้มันราคาถูกนะแค่ร้อยกว่าบาทเองนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวไม่ต้องพูดมากนะครับเดี๋ยวจะไปลอง เอ่อต่อไฟมาแล้วก็จะไปลองความแรงของปั๊มดูนะครับ ว่ามันจะแรงได้แค่ไหนนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปกันเลยครับผมรีวิวแบบเร็วๆกันเลยนะครับ วันนี้ โอเคครับผมไปดูกันเลย นะครับ เดี๋ยวมาลองดูครับผมปั๊มเล็กๆแค่นี้นะครับ มันจะแรงเท่ากับปั๊มตัว ปั๊ม ดี ซี ผมไหมนะครับ ตัวที่พังไหมนะ อันนี้คือตอบผมตอบปลั๊กไฟมาแล้วนะครับ อ่ะเอาเลย อ่านะครับจุ่มลงเลยอ่าติดแล้วนะครับ เสียงเงียบนะครับ โอ้แรงอยู่นะครับ โอ้แรงอยู่นะครับผม โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ตัวปั๊มเล็กนิดเดียวนะครับ ผมใช้ได้นะครับ แรงแรงแรงครับผม อ่านะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผม อ่านะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับ สนใจที่จะไปทำเป็นน้ำออกซิเจนบ่อปงบ่อปลานะครับ อันนี้ราคาถูกนะร้อยห้าสิบบาทเองนะครับ ผมผมสั่งผมไปซื้อมาจากไทยวัสดุนะ นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ ดี ไอ วาย นะครับ เอาไปลงที่สระผมนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะ เดี๋ยวผมจะทำ ดี ไอ วาย เป็นตัวมาแทนตัวปั๊มผมละกันนะ มาแทนตัวปั๊มเอ่อ ดี ซี ผมละกันเนาะ อ่า เดี๋ยวให้ผมให้ดูอีกรอบนะ อันนี้คือความแรงนะครับ อ่า ผมจุ่มปั๊มลงไปข้างล่างแล้วนะ อ่า เดี๋ยวจะจุ่มลงไปหมดทั้งตัวเลยครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้คือจุ่มไปหมดทั้งตัวเลยนะครับ โอ้ทำน้ำพุได้เลยนะครับ ทำแรงมากเลยนะครับ โอเคครับ แรงแรงใช้ได้ครับผม นี่นะครับ ผมเห็นมันตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับ มันก็โอเคนะ นี่นะครับผม อ่า เดี๋ยวจะลอง ให้มันพุ่งไปทางนู้น อ่า จับเลย เดี๋ยวผมจับให้อ่ะ ให้อ่าจับให้ อ่า นะครับนะครับ เห็นไหม <laughs> อันนี้คือพุ่งออกนะ แต่ผมว่าความแรงของมันนะครับ ไม่สู้ไอตัวปั๊ม ดี ซี ไอตัวน้อยๆของผมนั่นแหละครับ ตัวตัวนั้นจะแรงกว่านะครับ ตัวนี้มันใช้ไฟ เอ ซี นะ ตัวนี้ก็คือแรงเท่าที่เห็นนะครับ เพราะว่าปั๊มมันตัวเล็ก เล็กกว่าตัวนั้น นิดนึงนะครับผม เนาะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ หาซื้อกันได้นะครับ ตาม Shopee ตาม Lazada ก็มีนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นยี่ห้อให้ดูนะครับ ว่าเป็น ยี่ห้ออะไรนะครับ เป็นของ Garden นะครับ เนาะ ก็ราคาถูกครับร้อยกว่าบาท นะ ผมซื้อมาในราคาร้อยห้าสิบบาทนะตัวนี้ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เป็นไฟ เอ ซี นะ ตัวนี้นะครับ เป็นไฟ เอ ซี นะ อ่า โอเคครับ ก่อนจากกันก็ฝากเพื่อนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ตาหนุ่มด้วยนะครับ เดี๋ยวมีสินค้าตัวไหนนะครับ มารีวิวอีกนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ